กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด จัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณป่าชายเลนบ้านเสม็ดงามหมู่ที่ สิบ ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้จัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนักเรียนโรงเรียนศรียานุสรณ์และนักศึกษาจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนตำบลหนองบัว จำนวนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ร่วมในการปลูกป่า ซึ่งกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้จัดกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งปลูกจิตสำนึกให้แก่เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ ที่ได้มีส่วนร่วมในการดูแลและอนุรักษ์ป่าชายเลน ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เป็นการรณรงค์ให้ประชาชนทุกภาคส่วน หันมาใส่ใจรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในท้องถิ่นใกล้ตัว จะช่วยสร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศ ทำให้ป่าชายเลนมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำหลากหลายชนิด อันเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญให้กับชุมชน เป็นแหล่งผลิตออกซิเจนในอากาศ และเป็นปราการที่สำคัญ ในการบรรเทาปัญหาที่เกิดจากสภาวะโลกร้อน ประโยชน์ต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ ส่งผลให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่กับธรรมชาติได้อย่างมีความสุขต่อไป